โอเค Google ปิดไฟห้องนั่งเล่น
สวัสดีครับ วันนี้ช่อง PaPa Gadget นะครับ EP 3 นะครับ มารีวิวหลอดไฟ Smart Wi-Fi นะครับ หลอดไฟ Smart Wi-Fi มันดียังไงนะครับ เราสามารถที่จะทำการเปิดปิดจากที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในบ้าน สามารถตั้งเวลาได้ หรือสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังทำการหรี่ไฟเพื่อที่ประหยัดไฟได้นะครับ สำหรับหลอดไฟนี้นะครับ ก็ควบคุมผ่านแอปที่ชื่อ Smart Life นะครับ สามารถควบคุมได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ คุณสมบัติของหลอดไฟนะครับ ก็ใช้ไฟได้ตั้งแต่ 100 จนถึง 260 โวลต์นะ ก็ใช้ขั้ว E27 นะครับ เป็นขั้วเกลียวนะครับสำหรับหลอดที่สั่งมาวันนี้ก็เป็นขนาด 10 วัตต์นะครับ ที่เล็กกว่านี้ก็คือตัว 7 วัตต์ สำหรับ Wi-Fi นะครับ ก็ใช้กับคลื่น Wi-Fi 2.4 GHz เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในกล่องก็มี หลอดไฟนะครับ อันนี้คือขั้ว แบบ E27 นะครับ เป็นขั้วที่ใช้งานกับโคมไฟดาวไลท์หรือว่าไฟหัวเตียงได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วในกล่องก็มี คู่มือ ก็อันนี้ให้เป็นคู่มือภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ก็ ใช้งานไม่ยากนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วเราก็ใช้สแกน QR code เพื่อที่จะติดตั้งตัวแอปพลิเคชันเพื่อควบคุมตัวหลอดไฟนะครับ เพื่อความสะดวกในการถ่ายทำคลิปนะครับ ผมก็จะใช้โคมไฟหัวเตียงในการ set up ตัวหลอดไฟดวงนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็ใส่หลอดไฟเข้าไปใน โคมไฟนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับ โอเค เปิดครั้งแรกเนี่ยหลอดไฟจะต้องกระพริบเป็นจังหวะนะครับ ประมาณ 2 ครั้งต่อ 1 วินาทีนะ ถ้าหลอดไฟไม่กระพริบเนี่ยแสดงว่ายังไม่ได้เข้าอยู่ในโหมด pairing นะครับ วิธีการก็คือทำการเปิดปิดหลอดไฟทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ นับเลยนะครับ 1 2 3 ครับ หลังจากนั้นเนี่ย หลอดไฟจะต้องกระพริบ เพื่อบอกว่าตอนนี้อยู่ในโหมด pairing แล้วนะ จากนั้นเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันชื่อ Smart Life นะครับ ลบนะครับ ไปที่กดแท็บบวกนะครับ เลือกไปที่ไฟส่องสว่าง เราก็เลือกไปที่อุปกรณ์ไฟ Wi-Fi ก็มั่นใจว่าเป็นคลื่นความถี่ 2.4 กิกนะครับ เราก็ใส่ password ให้เรียบร้อย แล้วก็กดเชื่อมต่อ โอเคเลือกบรรทัดแรกนะครับ Fast Blinking นะครับ กำลังสแกนหานะครับ ปกติแล้วใช้เวลาไม่นานนะครับ ซึ่งถ้ามันช้าเนี่ยหรือมีปัญหาเนี่ยอาจจะต้องทำการ เริ่ม setup ใหม่นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บเดียว จะถามว่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะเราก็กดเสร็จสมบูรณ์นะครับ คราวนี้มา control หลอดไฟตรงนี้กันนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ปิด เปิด โอเค Color Mode เปลี่ยนสีอะไรก็ได้ ปึ๊บนะ สีฟ้า ถ้าเป็นสีเนี่ยความสว่างมันจะไม่เท่าตัว เป็นโหมดปกตินะครับผมปรับเป็น white mode อันนี้สว่าง เราหรี่ลงนะปึ๊บได้ เร่งได้ เปลี่ยนอุณหภูมิสีก็ได้นะครับให้สีอุณหภูมิมันอุ่นขึ้นนะครับ กด ปิดก็ได้ เปิดนะครับ เมื่อกี้ข้ามไปทางโหมดที่3มี scene mode นะครับ อันนี้เป็นโหมด night นะครับ มีให้เลือกหลายโหมดเลยนะครับ หรือจะตั้งเวลาก็ได้นะครับ สามารถตั้งเวลาได้ว่าจะให้ เปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ โอเค ง่ายๆครับแอป Smart Life นะครับยิ่งกว่านั้นเราสามารถที่จะไป trigger ให้มัน เมื่อเปิดประตูนะครับแล้วให้หลอดไฟติดนะอันนี้เราก็ไปซื้อเซ็นเซอร์ตัวประตูเพิ่มนะครับ โอเค ก็ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค Google ปิดไฟห้องนั่งเล่น โอเค Google ช่วยเปิดไฟห้องนั่งเล่น